สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีและ trick ดีๆนะครับสำหรับการผ่านบอสแรดนะครับผม ซึ่งบอสแรดตัวนี้ผมว่าทุกคนก็น่าจะติดกันอยู่หลายคนนะครับผม อันนี้ก็สำหรับสายฟรีนะสายเติมน้อยแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับผมสำหรับผู้เล่นมือเก่ามือเก่าแล้วก็สายเติมหนักก็ผ่านได้เลยเนาะ trick แรกนะครับก็ trick แรกแล้วก็การรีเลือดเนาะระหว่างตีเนาะ ก็เพื่อนๆจะต้องเลเวลเพิ่ง up มาเนาะเพิ่งผ่าน level up มาแล้วก็ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ ก่อนตีให้ไปทำการทำให้ตัวเองตายแบบนี้ก่อนเนาะแล้วก็ อี พี เราก็จะหายไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็เลเวล ผมจาก สี่สิบเจ็ด เนาะก็จะเหลือที่สี่สิบหก นะครับผม อันนี้ก็ ใช้การกู้คืนครับระหว่างตีก็เลือดเราก็จะรีมาเต็มนะครับพร้อมกับบานาบานาเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไป ทดสอบกันเลยนะครับไปตีกันเลยเนาะ รับ quest กัน ก็มี buff อะไรครับก็อัดให้หมดนะ อันนี้ก็ buff ผมเนาะประมาณนี้มีอยู่ เจ็ดอันมั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดดิ มีอยู่แปดอันนะครับแล้วก็นี่ครับขวดม่วงเนาะ ก็อัดไปครับให้หมดเลยนะ โอเคมาเลยครับ ก็เอ่อสำหรับอีกทริคหนึ่งนะครับสำหรับการวิ่งเนาะวิ่งหนีบอสนะครับ เพื่อที่เราจะรีเลือดนะครับ นี่ครับให้มาตรงก้อนหินนี้เนาะ แล้วก็หลบนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงเนาะ บอสมันก็จะโจมตีไม่โดนเรานะครับนี่ครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะ อย่าไปด้านข้างมากจนเกินไปนะครับให้อยู่ประมาณก้อนนี้เนาะเพราะว่าถ้าไปด้านข้างมากเนี่ยบอสจะรีเลือดเนาะ มันจะวิ่งกลับที่เดิมนะครับมันจะรีเลือดนะ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาเราใกล้ตายแล้วแล้วบอสก็ใกล้ตายแต่ว่าเลือดเรานี่คือ จะตายเหมือนกันเนี่ยก็ให้วิ่งมาที่ก้อนหินเนาะแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็คือทริคในการตีเนาะให้อยู่ตรงกลางนะครับ ให้พยายามอยู่ตรงกลางเนาะ เวลาบอสใช้ skill เสร็จเนี่ยเราก็กลับมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะมันจะหลบง่ายครับหลบง่ายที่สุดแล้วนะครับ นี่ครับ ออกแล้วก็กลับเข้ากลางนะ เวลาบอสจะใช้ skill เนี่ยก็ออกแล้วก็กลับกลับเข้ากลางนะครับ นี่ก็ออกไปอีกนิดนึงนะนิดนึงแล้วก็กลับเข้ามาตรงกลางนะครับ เพื่อที่เราจะได้หลบง่ายๆนะ แล้วก็พยายามหลบให้ดีครับ แล้วก็บางทีเอ่อเราเวลาเราใส่ skill ไหมใช่ไหมแล้วก็โจมตีนะบางที บอสมันใช้ skill พร้อมกับตอนที่เราไล่ skill เงี้ยขามันตายนะ <laughs> บางทีเราเห็นแล้วแหละแต่ว่า มันบางเนี่ยมันจับจังหวะพอดีครับเวลาเราใช้ skill เนาะขาตายเราก็หลบไม่ได้ครับ <laughs> มันจะนิ่งอยู่กับที่นะครับเวลาเราใช้ skill เนาะ อย่างเช่นไล่ buff อะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ผมจะไม่ใช้ยา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ความจริงถ้าใช้ยาใหญ่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะผ่านง่ายมากนะผ่านง่ายกว่านี้นะอันนี้ผมไม่มีแหละ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อนะไม่มีไม่มีเพชรซื้อนะครับ เพราะว่ามันโคตรแพงเลย ก็สามร้อยกว่าเพชรมั้ง ได้แค่ยี่สิบอันเอง น้อยมากนะครับ ก็ damage จะต้องถึงด้วยนะครับเนาะ ถ้า damage เราไม่ถึงเนี่ยแล้วก็เราตีบอสไปนานๆบอสมันจะโกรธนะ บอสมันจะโกรธทีนี้เราก็จะโดนฮิตเดียวตายนะ โดนทีเดียวตายนะครับเหมือนกับว่าบังคับตายครับ <laughs> ถ้านานเกินไปอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่นาทีเนาะ มันไม่มีเวลานับถอยหลังให้ดูเว้ย หรือว่าใครรู้นะ ว่ามันประมาณกี่นาทีแล้วก็ เราจะโดนทีเดียวตายนะครับ ไม่รู้ว่ามัน มีให้ดูหรือเปล่าเนาะ ฮิตเดียวตายเหมือนบังคับตายนะครับ นี้ถ้าใครมี ยาใหญ่ก็แนะนำให้ถ้ามียาใหญ่ก็กด จะควรกดตอนหลอดสองเนาะ ครึ่ง น่าจะควรจะครึ่งหนึ่งอะ ครึ่งของหลอดหลอดที่สองนะหลอดเลือดถ้าสมมติใครมียาใหญ่นะอย่าไปใช้พร่ำเพรื่อนะจะผ่านง่ายมากนะอันนี้ผมไม่มีนะ ความจริงผม ความจริงถ้าหลบดีๆอ่ะ นะอันนี้ผมพลาดอีกแล้ว ความจริงถ้าหลบดีๆก็เลือดแทบไม่ลดนะครับสำหรับ ตอนนี้นะ แต่ว่าผมหลบพลาด อ่าอันนี้ไม่โดนอ่าโดนละโดนอีกละ ความจริงผมเห็นแล้วนะ แต่ว่ามันเดินออกมาไม่ได้นะ ผมกดกดเดินออกมาแล้วแหละ แล้วก็อันนี้ผมเล่นใน พี ซี เนาะ ความจริงเล่นใน พี ซี จะหลบง่ายกว่าในมือถือมากๆนะ <laughs> สำหรับผมนะ พอผมไปเล่นในมือถือแล้วมัน เล่นยากมากครับ เวลาจะหลบเนี่ยคือ ยากมากนะ แล้วก็มือถือนี่ค่อนข้าง หน่วงมากนะ กระตุกมากนะ ไม่ค่อยกระตุกหรอก แต่ว่ามันหน่วงๆแล้วมันกดกดยากนะ แต่ พี ซี เนี่ยมันจะกดง่ายนะ เวลากระโดดเวลาหลบอะไรแบบแบบนี้เนาะ อย่างเช่นเวลาเราจะไป เนี่ย เวลาเราโยกหลบเนี่ย ใน พี ซี จะหลบง่ายกว่ามากอะสำหรับผมนะ แต่มือถือมันผมว่ามันดูยากว่ะ อันนี้ผมจะตายละ เดี๋ยวผมจะ กดนี่กู้คืน อี เอ็กซ์ พี นะ อ่า จะเห็นว่าผมกู้คืนก็จากเวลสี่สิบหกเป็นสี่สิบเจ็ดเนาะ แล้วก็ทั้งเลือดแล้วก็บานานะ ก็จะรีมาเต็มเลยนะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆครับผม ไอ้ตัวนี้ผมติดอยู่หลายวันนะ <laughs> เกือบอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย ติดอยู่เกือบอาทิตย์นะ เพิ่งจะมาผ่าน ความจริงผมลองเมื่อกี้แล้วแหละ ทำให้มันผ่านได้แหละ แต่ว่า มาอัดคลิปก่อนนะ <laughs> ฆ่าตัวตายเมื่อกี้ ผมโดนอีกแล้ว ผมโดนบ่อยนะ ถ้าหลบดีๆเลือดไม่น่าจะลดขนาดนี้หรอก น่าจะชิลอยู่แหละ ตอนที่ผมลองครั้งแรกก็คือเลือดแทบไม่ลดนะ เพราะผมหลบดี แต่พอมาอัดอัดคลิปเนี่ย <laughs> โดนบ่อยมากเลยนะ โดนอีกแล้ว พอมาอัดคลิปแล้วก็ หลบไม่ค่อยทันนะ อันนี้ผมจะไปรีเลือดนะ อุ้ย ไปรีเลือดแล้วก็ให้วิ่งมาตรงนี้ฮะ นี่นะ มันจะหลบ skill บอสได้ง่ายนะ แล้วก็เวลาตีธรรมดาบอสมันจะไม่ตีเนาะ มันจะตีไม่โดนนะฮะ ปกติเวลาเรา วิ่งหนีใช่ไหม วิ่งหนีทางโล่งๆแบบเนี้ย เวลาบอส ตีอยู่ในระยะไกลๆ เวลามันตีธรรมดาเนี่ย มันจะโดนเราอยู่ดีนะครับ มันบังคับโดนมั้ง <laughs> ไม่รู้สิ อ่า นี่โดนหน่อยนะ แต่ว่ามันหลบได้ง่ายกว่าเวลาเรา วิ่งนะ วิ่งทางตรงอ่ะ อ่า อันนี้ผมพอละ อุ้ย โดนอีกละ อ่า น่าจะตายแล้วแหละบอสอ่ะ อีกทีเดียวครับ อ่า เรียบร้อยครับผม ก็ทริคประมาณนี้เนาะ สำหรับ มีอยู่สองทริคด้วยกันนะครับ ก็คือการรีเลือดเนาะ ก็คือไปฆ่าตัวตายก่อนนะ <laughs> แล้วก็มาตีแล้วก็เวลาเราจะตายก็กดนะ แล้วก็อีกทริคหนึ่งก็วิ่งหนีนะ อันนี้ก็ตัวผมนะ ก็เป็นของของของฟ้า มีของเขียวอีกสามชิ้นนะ ก็อันนี้ผมเติมไม่เยอะนะ เติมแค่เนี่ยแพ็คนี้ร้อยกว่าบาทแล้วก็ ก็ไม่มีแล้วนะ อ๋อ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเนาะ ก็เป็นโอดินพาร์ทเนี่ย แค่นี้เองนะ ไม่ได้ <laughs> เติมเยอะอะไรนะ <laughs> แค่สองอย่างนะครับ อันนี้ก็ skill นะ skill ฟ้านะ ไม่มีของม่วงนะ <laughs> มานี้นะฮะ อันนี้ก็สัตว์ขี่ ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับ trick ในวันนี้นะสำหรับการผ่านบอสแรดนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม